สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ บ่าวเปี๊ยกพาไปยามจั่นคือเก่าครับพี่น้องครับ กับไม้เดิมแล้วครับ บรรยากาศก็เช้าๆครับมื้อนี้ ตีห้ากว่าครับ ก็เมื่อวานนี่ก็ถือว่าได้อยู่สองโตครับพี่น้องครับ เช้านี้ก็ ไปลุ้นไปชมกันเบิ่งครับว่ามันสิได้บ่ครับ มันสิมีโตให้บ่แต่ว่าน้ำก็ ขึ้นอยู่ คันน้ำขึ้นก็มีลุ้นครับพี่น้องครับ ขึ้นแล้วมันมีลุ้นเลยครับ ไปครับพี่น้อง ลุ้นไปชมกันครับ
อืม เชียวคู่ใจ ครับสวัสดีครับ ครับ พยายามไปรุ่นน้ำกันครับ
มันเพิ่งยืนยันชัดเลย ว้าย
ครับผมไปรุ่นไปชมกันครับมีโตบอ ครับ รุ่นไปพร้อมๆกันครับ น้ำครับ ขึ้นแน่จักหน่อยอยู่ครับนี่ น้ำขึ้นบ่ น้ำขึ้นอยู่ครับ โอเค นี่ครับ น้ำมาขึ้นอยู่ครับผม รุ่นแล้วมีรุ่นแล้วครับ บรรยากาศสวยงามครับ ครับหลังนี้ครับ หลันครับ หลัง หลังที่ได้ เมื่อวานนี่ครับหลังนี่ ตัวละสามโล นี่ครับ มื้อนี้ก็สิหมานบ่ แต่ว่าเมื่อวานนี่ก็ได้หลังนี่แหละครับสามโล มื้อนี้สิเป็นจั่งใดมาลุ้นมาชมนำกันครับ นี่ครับผม รันครับ เอาครับ
มันก็สิบ่หวานบ่ เคยหมานนะพี่น้อง
หมานบ่ล่ะ
หมานบ่หมานต้องหมานอยู่นะ
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
โอ้ย อันนี้มัน
ติดเทิงตัวน่ะ
ฮะ
ติดเสาเทิงบ่โอ้ติดอิหยัง
พวกไม้พวกอันนี้นะอยู่นี่นะ
นะครับ
เด้หมานก็ต้องหมานนะพี่น้อง
หมานครับหมานหมานหมาน
หลังเคยหมานนะ
โอ้
เอ้โอ้ย
สวัสดีครับผม
หมานนี่ดีพี่น้องนี่
หมานครับ
หลังนี่
โอ้
สอง
สองมือแล้วครับ
สองหลังแล้วครับหมานน่ะ มีหลังนี่กับหลังเสือกแดงครับ
เมื่อวานนี่
โอ้หมานหมานตัวนี้
โอ้กระแต กระแตก็เก่าหลายแล้วครับตั้งปีไก่นี่
นี่
นี่ครับผม นี
น่ี่
โอ
โอ้
้
ฮะ
มีอยู่สี่หาโลอยู่บ่
ประมาณ สี่ห้าโลละ
สี่หาโลเลยอยู่เด้
พวกเอา ไงก็มาได้อยู่เอานี่ไปดู เอานี่ไปไปทางหลัง
โอ้นี่ครับอ้อม หมานครับหมานอืม
โอ้
นะครับ
หลังมันเคยหมานพี่น้องหลังมันเคยหมานต้องหมาน
ครับ
ยามหักเนี่ย
ตัวตัวนี้สีไฟอยู่อยากออกดำไว้เนาะ
โอ้ยมันถ้ามันอยู่ในอันบ่ได้เอาขึ้นข้างบนมันก็
นี่ครับ โอ้หมานครับหมานนี่ นี่ครับ นี่ครับ เอาครับไปรุ่นไปชมกันดีครับ
โอ้ย
ว่าสิมีตัวบ่ ใส่ไปครับ นะครับหมานครับกับหลัง หลังแรกบ่ ของสายเหนือ
หลังนี้ดิเพลงไหนนะ
หลังนี้ก็ลั่นครับหลังนี้
อี
หลังนี้ก็ลั่นครับผม มามาลุ้นกัน
มีแต่หลังมันมันเลยเนาะ
มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับผมว่าสิมีโตบ่หรือบ่มีครับ สิหมานหรือบ่หมานอีก นี่ครับ วันนี้ก็ลั่นครับหลังนี่ ลั่นต่อกันแต่หลังนี้บ่เข้าครับเมื่อวานนี่ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิเข้าบ่ วันนี้หลังนั้นได้สามโลครับวันนี้ได้ห้าโลเนี่ยครับสี่ห้าโล หลังนี้ นี่ครับ เสือกมัดไว้จั่งซี้ครับ นี่ จั่งซี้ครับ
มามาพี่น้องเบิ่งกันครับเลย มีตู่บ่
นี่ครับ
เคยหมานอยู่นะหลังนี่นะ ไร คนอาจจะว่าผมมัน มุด ยิงปลาครับหน้ากากมีหน้ากาก แต่บ่แม่นครับเอามามุดกันน้ำครับเข้าตา
เป็นคู่ เป็นคู่แฝดครับมุด
มันบ่เนาะ มันบ่ มันบ่พี่น้องมันบ่อู้เจออีกแล้วครับพี่น้องเจออีกแล้ว
ใสใสใส โอ้ มันหมานครับมันหมานนี่ นี่ครับผม โอ้หมานครับวันนี้ นี่ครับนี่ครับมามามาโอ้ ใส่สองโตเลยครับ ใส่นี่ก็ประมาณสองสามโลครับสามโลได้ครับนี่ ครับแหงยังหลายอยู่ครับ
อู้มัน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 พี่น้องมัน
แต่ว่าติดไม่ค่อยโดนครับหัวไม่ค่อยเปิด ครับโอ้หมานหมานครับวันนี้หมานละ ขนาด หลังหลังที่สองของสายเหนือครับนี่
ไปใต้
เออสายใต้ครับสายเหนือยังไม่ได้ยามเลยครับมาสายใต้ก่อนครับ นี่ครับ ครับหมานครับ
หลังนั้นเด้อ
มาครับอีกหลังนี่ หลังหลังนี่เข่งครับหลังนี่
ร้านอยู่หรอ เหรอ
หลังนี่เข่งครับ
มันเด้อมันตัวบักเก็ตโลนี่
หลังนี่ นี่บ่ เข่งครับหลังนี่
หลังนี้มันต้องออกมานี่
เข่งครับหลังนี่
มันต้อง
อยู่ได้ใหญ่อยู่ครับใหญ่ครับมาเลยครับ
หลังนี้มันต้องง่ายเข้ามานี่
ใหญ่ครับครับ เอ้า รุ่นกันครับผม ครับหลังใน
เชียง นี่ ง่าย
เข่งครับสีได้ใหญ่ครับเมื่อแรงนี่ครับ
ง่ายขึ้นไปเทิงพุ่น
ตอนเย็นได้ใหญ่แล้วครับนี่ครับบรรยากาศ
เดี๋ยวติดเครื่องเออ
แดดออกหน่อยๆ แดดออกพอหน่อยๆครับผม รุ่นไปชมกันดีครับผม
ค่ะ
บาลันครับผม
เชียงโอ้ย
เข่งครับ ห่วยพ่อ ออกปลาเลยดิเนี่ย
ปลาเนี่ย เหลื่อมตาเนาะ
อันนี้ก็เข่ง
เชียงวะ
เข่ง เข่งครับหลังนี่
ล้างมือ
เคยมันมันกับเข่งบาลัน ตักเถื่อ ขออภัยในการรีบครับแบตเบิดแบตสิเบิดครับผม ครับ นี่ครับ อืม เอาครับลุ้นกันต่อไปครับ ถ้าแบตบ่เบิดผมก็สิถ่ายเบิ่งต่อครับผม
โอ้โบราณหลังอะไรกับโบราณครับพี่น้อง
บลันครับผม ขออภัยในการถ่ายนะครับวันนี้อยากลุกลวกแน่ครับ เพราะว่า แบตที่เบิดแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ
สามหลังสองหลังครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ผู้ว่า
นี่ครับหลังนี่กับบลันครับ หลังเหนือไม่ค่อยลั่นครับ ครับ นี่ครับเสือกแดงเคยหมานก็ยังบลันครับ ป่ายังบ่เข้าเลยครับ มาเป็นรุ่นกันครับเลขจากหลังมาพ่อ
หลังเดียว
อีกหลังหนึ่งครับผม มีตัวบ่รุ่นไปชมกันครับ ครับ ผมครับ
ถือว่าพี่ หัว แถวนี้ตัวมันเคยแม่นบ่
บอลดีด้วยเหรอ หมานมาครับหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายก็คิดว่าบอหมานครับ
เก่ง
เชงครับ
โบราณครับ
นะครับ เห็นไหมครับ
ง่ายๆอยู่เนี่ย ง่ายๆไปอยู่
ได้เข้าไป ครับ คลิปนี้ก็ได้สองตัวครับผมหมานอยู่ครับวันนี้นะครับหมานครับวันนี้เอ้ย คุณนะครับ เอาตัวนี้ครับ ตัวน้อยก็มีอยู่วังสามโลเนาะ
อืมสามโล
สามโลกว่าครับกับห้าโลกว่าครับเนี่ย ห้าโลได้อยู่แล้วครับเนี่ย เอาครับ นะครับผลงานวันนี้ครับผม สู้ได้พ่อ นี่ นี่ครับ อืมทองขาวเลย
สองตัวครับพี่น้องครับ
นี่ครับ สองตัวครับตัวนี้ใส่ตัวนี้ใส่เท่าใดเนี่ย
มาเลยครับตัวนี้
มันสี่หาโลอยู่ดอกเนาะ
ครับสี่หาโลนี่แหละหาโล
หาโลอยู่ครับนี่
สามโล
นะครับก็ตัวนี้
สามโลครับตัวนี้
สามโลครับ
ไอ้นี่ก็อยู่สามโลครับ
นี่ครับใส่ใหญ่อยู่เด้อครับนี่
โอ้
นี่ครับ
มานครับพี่น้องครับโอ้ย มือนี่โหดเลย
นะครับ หมานครับพูดนะครับโอ
อ่ะ ครับ
้
ฝากติดตามไปด้วยครับพี่น้องครับคลิปต่อไปจ้ะ หวังว่าจะหาตัวใหญ่กว่านี้ครับให้พี่น้องได้รับชมครับ กับบ่าวเปี๊ยกครับ ใส่จั่นครับ นี่ผลงานจั่นครับพี่น้อง
สิบสองหลังเนาะ
โมมีพลาดครับ มาพลาดให้เลย ช่วงนี้ได้ตลอดอยู่ครับ พลาดก็เศร้าหนึ่งบ่ น้ำกลับขึ้นอีกน้ำกลับขึ้นแล้วมีเลยครับตามที่ผมไว้ว่าไว้แล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไป